การประถมศึกษาแห่งชาติเป็นหลักที่เราไปทำกันนี่คือหลักสูตรเสริมสร้างลักษณะนิสัย พละศึกษาโดยมีท่านอาจารย์ณรงค์อมาตย์มณีเป็นหัวหน้าทีม ก็ไปมาเพราะแม่สายพระศิษย์ศาสตร์นี่แหละครับก็พอปรากฏว่าอบรมเสร็จก็อาจารย์มานพมาตระกูลซึ่งขณะนี้ทราบข่าวว่า early ไปแล้วนะ
วงเล็บนกปุ๋ม
มานพมาตระกูลก็พาไปเลี้ยง ก็ไปรถตู้อย่างดีแล้วครับไปรถตู้ครับไปรถตู้อย่างดีทีนี้ก็เกิดติดลมขึ้นมา
ไล่รถตู้ครับ
ที่ตอนขากลับไล่รถตู้โรงเรียนเอาน้องกลับไปเตอะเดี๋ยวไม่มีปัญหาเสร็จแล้วขากลับโอ้โหจากร้านลู่ร้านหลับก็เรียกร้านเปิดหว่างอะไรนะเปิดหว่าง
เบอร์วาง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 
พอได้ทีขึ้นมาแล้วก็จะกลับมาไม่มีรถเลยครับทีนี้ไม่มีรถทำไงดีเดินออกมาหน้าร้านทันใดนั้นเองก็เจอเข้ากับรถแม่สายลาม่าครับ <laughs> สมัยนั้นทำการฉายเรื่องสารวัตรจู โดยมีหลุยส์เดอฟูเน่ เป็นดารา ก็ไม่มีที่นั่งกระบะรถแม่สายลาม่ามันก็ติดโปสเตอร์หนังก็ขึ้นไปอย่างเงี้ย
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสาม
สามเหลี่ยม กระบะก็ไม่มีที่นั่งก็ขอไปจนได้ มานพก็นั่งหน้าคนขับนั่งข้างหน้ากับคนขับ
เหลือชาลีกับลุงตึงสองคน
ชาลีกับลุงตึงอยู่ข้างหลังแล้วไม่ได้มีที่นั่งก็นั่งขอบกระบะรถแล้วเกาะป้ายสารวัตรจุ๊บ
เมาแล้วครับตอนนั้นนะ
เมาแล้วตอนนั้นนะแต่ด้วยความขอบคุณที่แม่สายลามา แวะรับก็เลยจะคิดจะตอบแทนบุญคุณแม่สายลามาในขณะที่นั่นโดยการโฆษณา
โดยการโฆษณาตรง หนังให้
เอาละครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามามาก่อนนั่งข้างหน้ามาช้านั่งข้างหลัง มาที่หลังมีหวังยืนสองอะไรนะถึงแม้ฝนจะตกฟ้าจะร้องน้ำจะนองฝนจะน้อยอย่าลืมนะครับแม่สายลามาสารวัตรจุ๊บนำแสดงโดยลุยเดอฟูเม่จึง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 
หลังจากนั้นก็ร้องเพลงแต่แม่สายจนถึงแม่จันครับ
นั่นแหละนั่นคือ
บ้านโคชลีอยู่หน้าด่านแม่จันลงไอ้ลุงตึงบอกไอ้ลี่มึงลงไม่ลงพี่มากับผมผมต้องส่งพี่ถึงเชียงรายนี่
ว่าแล้วก็ไปถึงเชียงรายจึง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 พอไปถึงเชียงรายบอกว่าพี่ตึงลงกูไม่ลงกูจะไปส่งมึงที่แม่จันจึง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 เดี๋ยวเตียวส่งกันจุดเลย
นี่คือประวัติ
ประมาณโอเคนะโอเคนะ
โอ เคครับโอเค